สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับรายการอยากเที่ยวก็เที่ยวเลย อี พี สอง รอบนี้เราก็มากันที่จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะทุกคน รอบนี้เราไม่ได้มาเหมือนรอบที่แล้วแล้วรอบที่แล้วเรามาแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจเลย แต่รอบนี้เราเตรียมตัวแพ็คกระเป๋ามาแบบสองวันหนึ่งคืน หลังจากแพ็คกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางเลยเหมือนจะมีแผนแต่ก็ไม่มีแผนอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งรอบนี้เราไปแบบมีงบจำกัดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรแล้วก็จะไปนอนที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนไหนด้วยทุกคน ฝากกดติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปเต็มกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อยากเที่ยวก็เที่ยวเลย วันนี้เราสองคนออกเดินทางจากกรุงเทพไปทางจังหวัดนครนายกด้วยระยะทาง แปดสิบ กว่ากิโล วันนี้เราสองคนตั้งใจใช้งบแบบจำกัด หนึ่งพันห้าร้อย บาท กับเวลา สองวันหนึ่งคืน การเดินทางครั้งนี้เราไม่ได้มีแผนอะไรมาก หลังจากเดินทางเข้ามาถึงถนนลำลูกกา เราแวะเติมน้ำมันไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราออกจากบ้านตอนบ่ายสอง ซึ่งเราไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะไปถึงตอนไหน คิดแค่ว่าถ้าค่ำไหนก็หาที่นอนแถวนั้นเลย
อ่ะ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะ เราก็ออกเดินทางกันต่อวิวข้างทางเนี่ยสวยมาก เออ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาสองข้างทางเลย อาชีพแถวเนี้ยเขาคงจะทำนาเป็นหลักนะเนาะ แต่ว่าเราสองคนน่ะ ออกเดินทางด้วยรถมอไซค์คันเก่าๆแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ ออกเดินทางแต่ละทีเนี่ยความเสี่ยงเยอะจริงๆ เติมน้ำมันเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มมากเลยนะ ไปกลับได้เลยนะทุกคน แต่ว่าความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับคือ มันจะไปถึงจุดหมายหรือเปล่า เออ อันเนี้ยลุ้นสุดๆเลย ทั้งแดดก็ร้อน อากาศเนี่ย บอกเลยว่าสุดๆ แต่ก็ยังมีอะไรให้เราหัวเราะได้ตามข้างทาง นกก็เยอะแยะไปหมดเลย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ถนนเส้นนี้ก็ดีนะ รถก็ไม่เยอะ คนก็ไม่เยอะ ไม่พลุ่งพล่านดี ขับไปเรื่อยๆ ได้สบายๆเลย แต่เสียอย่างเดียวอะอากาศร้อน เออ ร้อนจริงๆเว้ยวันนี้ คงต้องไปหาอะไรเย็นๆกินแล้ว หรือไม่ พรุ่งนี้เราก็ไปหาอะไรเล่นน้ำกันดีกว่า จริงสิ เราไปนครนายกมันเป็นเมืองน้ำตกนี่หว่า เฮ้ย น้ำตกเยอะ เราก็ต้องไปเที่ยวกันนี่หว่า น้ำตกเอ้ย อยากเล่นน้ำแล้ว อากาศแบบนี้มันต้องเจอน้ำสักที ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดนครนายก ซึ่งเรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางต่อกันแล้ว ไปดูกันว่าเราจะไปถึงไหน ถึงกันเด้อ อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เปลี่ยนทายด้วย
นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกเดินทางกันต่อแล้ว
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวหมดไป เก้าสิบ บาท เราก็มาถึงนครนายกประมาณ ห้าโมงเย็น ใกล้ค่ำแบบนี้แล้วคงต้องหาสถานที่ดูพระอาทิตย์ตก บอกคนข้างหลังเปิด Google ดูทันทีว่ามีที่ไหนบ้าง สรุปได้ที่เขาหล่นผจญภัย ว่ามีทุ่งหญ้าสีทองด้วย ไปดูกัน
แล้วไง ไปเขาหล่นผจญภัย เขาหล่นผจญภัย โอ้ยไปเออละละมันเอารถขึ้นไปได้วะนี่เลยโอ้ทุกคนทุกคนเรากำลังขึ้นไปเขาหล่นขึ้นไปเขาหล่นเรากำลังเราจะขึ้นไปทุ่งหญ้าสีทองซึ่งเราไม่รู้ว่า <laughs> เราขึ้นมาถูกไหมโอ้โห
แต่ขอบฟ้า
เฮ้ย
เออโชคชะตา
ไปทางไหนนี่ เรากำลังขึ้นไปเอ่อจุดปีนผาลอยตัวอยู่ตรงนี้อ้าวเราสะพานอันนั้นอยู่ไหน
มันต้องขึ้นไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะหรือว่ามันต้องย่างไปวะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
จุดชมวิว
อ๋อในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วทุกคน นี่เรามาถึงโดยสวัสดิภาพ
มองนั่งน่าจะเป็นมองแรก
นี่ตอนนี้เรามาถึงเขาหล่นแล้ว เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่าเรามาถึงก็ค่ำแล้ว <laughs> อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ตรงนี้เป็นตรงที่ปีนผาปีนผาปีนผาแล้วก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินบนสะพานกันไปไปกัน หาอะไรกิน
หาที่พักก่อน
ไปถ้างั้นเราก็ คงจะต้องไปหาที่พักที่หลับที่นอนคืนนี้กันแล้ว นะ ไม่รู้ว่าจะได้ที่นอนกี่โมงนะคะ
เดี๋ยวเราไปกัน
ไปกัน เราขับรถตามหาป้ายรีสอร์ทมาเรื่อยๆ ก็มาเจอป้ายภูตะวันรีสอร์ท ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าราคาอยู่ในงบที่เราพอรับได้ อ่ะ โทรหาเขาเสร็จมีห้องว่าง ก็ไปที่ห้องพักกันเลย ไปถึงสอบถามรายละเอียดนิดหน่อย เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายเป็นค่าประกันกุญแจ สองร้อย แล้วก็ค่าห้องพัก สี่ร้อยเก้าสิบ ตอนเช้าก็มีอาหารให้ด้วย แต่เราตื่นมาไม่ทันน่ะ ไม่ได้กินน่ะ
อ่า
อ่า เราเสียบคีย์การ์ดปุ๊บ เขาบอกว่าให้เอารองเท้าไว้ข้างใน อ๋อ ดู เข้ามาในห้องก็จะเจอ
เปิดแอร์ยังครับ
นี่หนึ่งตู้เย็น อ่า
มีอะไรตู้เย็น มีน้ำให้กินไหม
มีน้ำสองขวด
อ่าถึงนาที
<laughs> นี่คือบรรยากาศห้องของเรา
เราไปดูนะครับ
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องมีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน นี่มีทีวีขนาดเล็กย่อมๆกับแอร์น้อยๆ นี่เข้ามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำ มีฝักบัวน้ำอุ่นชักโครก นี่มีถังอาบน้ำให้ด้วย
เดี๋ยวเราไปดู
เออนี่
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแรง
เออ
หาข้าวแรง
ถือว่า โอเค ราคาไม่แรง
มีข้างนอกด้วย
ตอนนี้เรา ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกไปหาอะไรกินกัน เราจะไปกิน หมูกระทะ แต่ว่าจะได้กินร้านไหนไม่รู้เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ ไปดูเรื่อยๆ ไม่มีแผนไม่มีแผนแล้วก็ไม่มีร้านในใจด้วยนะคะไปเราไปกินหมูกระทะกันเถอะ หลังจากขับรถมาเรื่อยๆ เราก็มาเจอร้านหมูกระทะร้านหนึ่งอยู่ขวามือ เป็นร้านเล็กๆนะ ชื่อขุนด่านหมูกระทะบุฟเฟ่ แต่ร้านเนี้ยไม่ได้ขายบุฟเฟ่นะ ขายเป็นชุด เขาจะมีสองขนาดด้วยกันก็คือชุดเล็กสามร้อยแล้วก็ชุดใหญ่ห้าร้อย ไอเราก็ไม่รู้ด้วยความหิวมากก็สั่งจัดเต็มมาเลยชุดห้าร้อยได้เยอะมาก เกือบจะกินไม่หมดนะทุกคน ใครมาสองคนก็แนะนำว่าสั่งชุดสามร้อยมากินก็พอนะ แต่เราอะลองชุดห้าร้อยมาแล้วไม่หมดจริงๆด้วยนะ เนี่ยกินไปบ่นไปเลย ผักเนี่ยไม่ต้องกินกันเลยทีเดียว
การเดินทาง วันนี้เราสองคนตื่นสายมาก ก็เลยรีบเก็บของเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทตอน สิบโมง สรุปข้าวเช้าไปหากินข้างหน้า ขับไปเรื่อยๆก็มาโผล่ที่เขื่อนขุนด่าน ก็คิดซะว่าชมวิวแล้วค่อยหาอะไรกิน มาถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกทางขึ้นสันเขื่อนให้เรา ได้เวลาพิสูจน์รถเก่าๆคันนี้ว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกนางรอง
อำเภอนางรอง
ไม่ใช่ละ
เพชรบุรีเอาหมดนะ
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกนางรองนะคะ เรามาแบบ เหมือนคนเร่ร่อน <laughs> ใช่ไหม
คือข้าวเช้าจะเที่ยงแล้วข้าวเช้ายังไม่
เออ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว เราเข้ามาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีก็มันก็เที่ยงนั่นแหละ เออ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยทุกคน จะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเขาก็ปิด เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างล่าง เออ มีน้ำนิดหน่อย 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 เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นน้ำไหม ไปกัน
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวอยู่น้ำตกนางรอง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวอีกสักพักเราไปเล่นน้ำกัน อ่าโอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน ไหนเหมือนกันไหม
เหมือนกัน แต่ทำไมไม่ใส่เหมือนกัน
ตอนนี้กำลังเดินไปหา
นะ
ห้องน้ำ
เราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เอาแล้วอันนี้ล่ะ
ทำทิ้งขยะเอาสังงั้น รวมขยะมันมีหมองทิมอยู่หมองทิมขึ้นมานะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน นะทุกคน
อ่า มานครนายก ยกยกยก
ไม่เล่นน้ำก็มาไม่ถึง
ถือว่า ถือว่าเล่นน้ำ เล่นไม่เล่นก็มาถึง
ใช่
<laughs> อ่าฮะ เราเจอห้องน้ำแล้วทุกคน
ตอนนี้เราเล่นน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วทริปสองวันหนึ่งคืนนครนายกของเรา รอบนี้งบไม่เกินพันห้านะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเด้อ ไปแล้วอยากเที่ยวก็เที่ยวเลย